ไปฮาร์เบอร์แลนด์ครั้งแรกกันพวกเธอเพิ่งไปมาเมื่อวานสามสิบเอ็ดพฤษภาน้องปิ่มเขาก็บอกว่าอยากไปฮาร์เบอร์แลนด์ตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้วพวกเธอ ฉันก็ได้แต่บอกลูกว่าเดี๋ยวแม่พาไปเดี๋ยวแม่พาไปแต่ก็ไม่ได้พามาสักทีไปมาเมื่อวานก็ปุบปับเลยพวกเธอคุยกันวันศุกร์ไปวันเสาร์มาที่สาขาตึกคอมชลบุรีมาถึงฉันก็ไม่ได้ซื้อตั๋วไว้ก่อนหรอกก็มาซื้อที่หน้าทางเข้าเลยถุงเท้าก็ซื้อใหม่เพราะว่าต้องใช้ถุงเท้าของฮาร์เบอร์แลนด์เลยถ้าคนที่เคยมาแล้วก็เอามาใช้ได้แต่บ้านฉันไม่เคยมาไงเพิ่งมาครั้งแรกก็เลยต้องซื้อดูหน้าน้องปื้มตอนใส่ถุงเท้าฟินมากนะพวกเธอน้องปิมก็ตื่นเต้นมากแค่ใส่ถุงเท้าก็คุยไปตื่นเต้นไปนะพวกเธอดูน้องปื้มเขาลองถุงเท้าให้พ่อเขาดู <laughs> ซื้อบัตรเข้ามาอยู่ได้สามชั่วโมงนะพวกเธอมาถึงก็ยังไม่เล่นประมาณสิบนาทีก็เดินดูมองดูก่อนพอสำรวจโลกเสร็จน้องปิมบอกแม่หนูอยากปีนอันนี้พอเขาปีนขึ้นไปมันปีนยากพวกเธอแป๊บเดียวปีนลงมาอีกนะ <laughs> คลิปนี้จะมีน้องปื้มกับพ่อแค่ตรงนี้นะพวกเธอหลังจากนั้นน้องปริมก็ชวนแม่ผจญภัย <laughs> ส่วนน้องปื้มเขาก็ไปโซนเด็กเล็กกับพ่อมาถึงตรงนี้แม่หนูอยากกระโดดแต่ก็กระโดดได้สามครั้งนี่แหละพวกเธอ <laughs> เหมือนเห็นของเล่นเยอะไงเห็นอะไรก็อยากเล่นเห็นอะไรก็อยากโดดลงมาจากที่กระโดดมาเจอน้องปลื้มกับพ่อเนี่ยแป๊บนึงไปต่ออีกทีนี้ ฉันจะเล่าว่าช่วงเล็กๆนะเล่นอะไรไม่ถึงห้านาทีนะพวกเธอเหมือนเล่นอยู่แล้วตามองไปอยากเล่นอย่างอื่นน่ะมาถึงตรงนี้น้องปิมจะข้ามไปเห็นมันเป็นรูๆแม่หนูกลัวมันขาดเดินหันหลังกลับมานะพวกเธอคลิปนี้ตัดมาแป๊บเดียวนะที่จริงเล่นประมาณสามสิบนาทีแล้วก็คุยกันว่าเราไม่เจอพ่อกับน้องเลยลูกน้องปิมบอกนั่นไงแม่พ่อกับน้องอยู่บ่อบอลน่ะ <laughs> มันก็ไม่สูงนะพวกเธอแต่ฉันกลัวความสูงเด็กๆเขาก็เล่นกันได้เนี่ยแต่พอมาลอดอุโมงค์ตรงเนี้ยขาฉันก็สั่นนะฉันลอดกับลูกนะที่จริงจะเดินรอบไปอีกทางนึงน้องปิมก็บอกแม่ตามหนูมาเลยตามหนูมามันไม่ร่วง <laughs> ลูกอยากให้เล่นอะไรฉันก็เล่นกับลูกหมดทุกอย่างนะพวกเธอมีอันนี้แหละที่ฉันเดินมาดักเขาอยู่ข้างหน้านี่พวกเธอบรรยากาศรอบๆก็เป็นแบบนี้แหละเหมือนช่องทะลุมิติแบบนั้นนะพวกเธอลอดตรงนู้นโผล่ตรงนี้ขึ้นตรงนั้นลงตรงนี้แล้วก็มาเจอกันที่เดิมนะพวกเธอ บ้านฉันไม่เคยมาไงก็เลยตื่นเต้นกันมากครั้งแรกของพ่อของแม่ของลูกของลูกนะพวกเธอเมื่อวานนะนี่ตรงนี้ฉันกับน้องปิมเล่นเป็นสิบรอบนะสไลเดอร์ <laughs> เล่นรอบแรกรอบสองฉันก็กลัวนะพวกเธอมือฉันเปียกอ่ะฉันกลัวแต่น้องปิมก็อยากให้แม่เล่นด้วยเล่นไปเล่นมาไหลเป็นสิบรอบนะสองแม่ลูกสไลเดอร์ก็มีหลายแบบนะพวกเธอลงสไลเดอร์เสร็จมาถึงตรงนี้ที่จริงน้องปิมจะเดินไปตามหาพ่อกับน้องพอมองมาตรงนี้แม่หนูเห็นบล็อกตัวต่อใหญ่มากเดี๋ยวหนูขอเล่นบล็อกก่อน <laughs> เล่นบล็อกเสร็จจากความตั้งใจว่าจะเดินตามหาพ่อกับน้องแม่มีประตูทะลุมิติด้วยนะฉันก็เลยบอกไหนลูกลองให้แม่ทะลุมิติดูบ้างสินี่ไงฉันทะลุมิติมาแล้วพวกเธอ <laughs> พอทะลุมิติเสร็จลืมตามหาพ่อกับน้องเลยพวกเธอถ้าจะบอกว่ามันใหญ่มันก็ไม่ได้ใหญ่จะบอกมันเล็กมันก็ไม่เล็กนะพวกเธอก็เล่นสนุกคุ้มราคาอยู่นะน้องปิมมีแม่เล่นเป็นเพื่อนไงอยากให้แม่ทำอะไรเล่นด้วยตรงไหนแม่ก็พาทำหมดเมื่อวานงดบ่นกันหนึ่งวันแม่กับลูกมีแต่เสียงหัวเราะ นี่ลูกพารอดฉันก็ต้องรอดตามลูกนะพวกเธอแล้วน้องปิมเวลาจะเปลี่ยนเครื่องเล่นแต่ละอย่างไปเร็วมากพวกเธอบางทีฉันก็ว่าตามหลังไปแบบติดๆนั่นแหละแต่ตามไม่ทันลูกนะพวกเธอได้ตะโกนหาว่าน้องปิมอยู่ไหน จากที่อยากไปตามหาพ่อกับน้องอยากยิงลูกบอล แม่หนูขอเล่นลูกบอลตรงนี้ก่อน แม่ช่วยเก็บลูกบอลให้หนูนะ หนูจะยิงเยอะๆ ฉันก็ต้องเก็บให้ลูกนะพวกเธอ ภารกิจตามหาพ่อกับน้องอีกแล้ว <laughs> น่าจะหนึ่งชั่วโมงแล้วแหละพวกเธอที่น้องปิมไม่เจอพ่อกับน้อง เดินมาข้างหลังสุดเลยขึ้นมาตามดูตรงที่เขาระบายสี ก็ไม่มีพ่อกับน้องอีกพวกเธอ พอเดินลงมาแม่ขอเข้าเขาวงกตก่อน แล้วเวลาแม่ตามหาถ้าเจอเขาต้องจ้าเอนะพวกเธอ อยู่เขาวงกตตรงนี้ก็น่าจะสิบนาทีได้พวกเธอสองแม่ลูกวิ่งกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย นี่ไงแม่นับนะ อีกสองรอบนะแม่ <laughs> เครื่องเล่นมันก็เยอะนะพวกเธอ คลิปที่มีน้องปื้มน้องปิมเล่นด้วยกันเดี๋ยวฉันจะลงคลิปถัดไป ส่วนคลิปนี้ฉันตามหาน้องปื้มไม่เจอจริงๆพวกเธอ <laughs> พอออกจากเขาวงกตมาตรงที่โล่งๆก็ยังไม่มีพ่อกับน้องปื้มอีกพวกเธอ พอน้องปิมมานั่งเก้าอี้หมุนนั่นแหละเหลือบไปเห็นพ่อกับน้องพอดีทีเนี้ยก็เลยได้วิ่งมาหาพ่อกับน้องนี่แหละพวกเธอจุดแรกที่น้องปื้มน้องปิมมาเล่นด้วยกัน รอคลิปถัดไปนะพวกเธอสนุกกว่านี้แน่ อันนี้มันแค่เริ่มต้นนะ